ชม มาปิดการเมืองกันอย่างที่ทราบ เดี๋ยวตามกันดูนิรโทษเราบอกไปแล้วนะ ก็ไม่เป็นไร ในมุมพรรคประชาชนเมื่อวานนี้เห็นคุณชัยธวัชตุลาธนเข้าสภานะ ในนามกรรมาธิการ
ค่ะ
พยายามจะขอใช้สิทธิ์พูดในนามกรรมาธิการและจังหวะนั้นประธานปิดพอดีเลย
อืม
น้องไพร
ค่ะ
แล้วก็มีการแถลงในเวลาต่อมา หวังว่าสภาจะรับรายงานนิรโทษกรรมฉบับนี้เพื่อเปิดช่องทางให้พรรคการเมืองได้ตกผลึก เพราะ มีกฎหมายที่จอจะเสนอประกบอยู่แล้วเกี่ยวกับนิรโทษกรรมเนี่ยถึงสี่ฉบับด้วยกัน แต่เรื่องนี้อีกซ้ายอีกซี่ข้างหนึ่งเขาไม่เอาเด็ดขาดแม้กระทั่งเป็นแค่รายงานถ้ามีกรณีหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปแม้จะมีออปชั่นว่า อาจจะเป็นกรณี ให้มีแบบมีเงื่อนไขก็รับไม่ได้ จะไม่มีเป็นอันขาด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตามดูกันต่อ ขณะที่เราจะปิดท้ายท่านผู้ชมเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง อาวุธที่สภาเขาพูดคล้ายๆกับพี่เมื่อวานเนี่ย โฆษกวิปวุฒิสภา
อืม
เอ่อบอกว่าเดี๋ยวจะประชุมแล้วยี่สิบเอ็ดตุลาวันจันทร์
ค่ะวันจันทร์
สัปดาห์ที่แล้วเลื่อนไง
วันเป็นวันหยุด
ท่ามกลางเสียงสงสัยเยอะเหรอ เยอะใช่ไหมการใช้ไม่ทันหรือเปล่า คนพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์สวและโฆษกกรรมาธิการวิปวุฒิสภา บอกวันจันทร์นี้ประชุมแล้วจะเลือกตัวแทนของสวสิบสี่คน
ระบุออกมาได้เลยประกาศเลยว่ามีใครบ้างค่ะ
อาแต่ทิ้งท้ายบอก อ่าไม่มีการยื้อ ถ้ารัฐบาลจริงใจเจตนาที่ดี ไม่ต้องการพิจารณาร่วมกับกรรมาธิการก็ได้ใช้กฎหมายเดิมมาแหละเสียงข้างมากสองชั้นจะไปกลัวอะไร
อืม เพราะจากเท่าที่ทราบในการเลือกตั้งท้องถิ่นกุมภาปีหน้าเชื่อว่าจะมีคนมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเกินกึ่งหนึ่งอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นคำว่าเสียงข้างมากแบบสองชั้น
อืม
มันไม่น่าจะมีผลอะไร ถ้าจะเอาไทม์ไลน์เดิมของรัฐบาลในการทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งท้องถิ่นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
อ่ะนี่ฮะท่านผู้ชม นี่คือเรื่องเล่าเช้านี้ ยังมีข่าวเยอะ